สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะสาธิตเกี่ยวกับเรื่องการใช้ออกซิเจนเหลวที่บ้านง่ายๆ อันนี้เป็นถังที่บรรจุก๊าซเหลว เราก็เอามาใช้บรรจุออกซิเจนเหลวนะครับ ออกซิเจนเหลวที่เราใช้บรรจุเนี่ยมันเป็นออกซิเจนเหลวเกรดการแพทย์ เหมือนกับที่ทางโรงพยาบาลใช้ คือเป็นออกซิเจนที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถังที่ใช้บรรจุก๊าซเหลวเนี่ย มันจะมีฝาปิดนะฮะ เป็น เป็น เป็นโฟมกันความร้อน ฝาที่ปิดเนี่ยมันจะปิดหลวมๆนะ ห้ามปิดสนิทหรือเอาอะไรมาวางทับไว้นะ เพราะก๊าซเหลวเนี่ยมันจะค่อยๆระเหย ถ้าเราไปปิดแน่นหรืออะไรมาทับไว้เนี่ย แรงดันที่สะสมอาจจะทำให้ดันเนี่ยระเบิดออกมาได้ งั้นต้องปิดไว้อย่างนี้ เนื่องจากออกซิเจนเหลวเนี่ยมีความเย็นมากถึงลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสเนี่ยเย็นมากเลย เวลาเราเปิดมาจะเป็นไอเลยเนี่ยนะเป็นไอ ออกซิเจนเหลวที่บรรจุในถังนี้มันจะต้องมีอัตราการระเหย ถังนี่สามสิบลิตร อัตราระเหยของออกซิเจนเหลววันหนึ่งก็จะตกประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อวันนะ ออกซิเจนเหลว หนึ่ง ลิตรเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลเศษเศษ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ อะไรประมาณนั้น เซซว่าออกซิเจนเหลว หนึ่ง ลิตรก็ประมาณ หนึ่ง กิโลแล้วกันนะ วิธีที่เราจะเอาออกซิเจนเหลวออกมาบรรจุใส่กระติกพวกนี้ อันนี้เป็นเป็นกระติก กระติกสเตนเลสสุญญากาศนะ ทั่วไปที่เราใส่กินน้ำแข็งกันนี่แหละ น้ำ น้ำร้อนน้ำแข็งเนี่ย มีหลายขนาดนะ มีหลายขนาดให้เลือก อันนี้ก็เป็นกระติก อันนี้ก็เป็นสายสำหรับใช้สำหรับหายใจ เป็นสายที่ใช้สำหรับหายใจทั่วไปนะ ใช้สำหรับหายใจทั่วไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสารดูดซับ เป็นผง ที่เป็นผงที่เป็นเกรดเดียวกับ ฟู้ดเกรดนะ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ทีนี้ผมก็จะสาธิตให้ดูถึงการเอาออกซิเจนเหลวเนี่ยถ่ายลงมาที่กระติก แบบนี้นะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะกับออกซิเจนเหลวเนี่ยเราจะต้องสวมถุงมือนะ ใส่แว่น สวมแว่นนะ ถ้าใส่เป็น เป็นไอ้ face shield ได้ยิ่งดี เป็นหน้ากากป้องกันได้ยิ่งดี อย่าทำแบบผมไม่ได้โดยเด็ดขาดนะ เพราะอันนี้ผมแค่สาธิตให้ดู วิธีทำก็คือเราจะมีหัวดูดอันนี้ เป็นเขาเรียกหัวดูดนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นมือสำหรับปิด ปิดเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นท่อให้ดูดออกมา เวลาจะดูดเนี่ย ท่อเนี่ยมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิปกติถึงจะดูดออกได้นะ เราก็หยิบ เมื่อเราสวม หน้ากากป้องกันสวมแว่น สวมถุงมือทั้งสองแขนเรียบร้อยแล้วนะเพื่อป้องกันไม่ให้ ออกซิเจนเหลวเนี่ยมันกระเด็นโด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 นผิวหนังเพราะมันไหม้เลยนะ ถ้ามันโดนเนี่ยจะเจ็บแล้วก็ไหม้ อาจจะอาจจะเป็นแผลรุนแรงได้ถ้าคนที่ไม่ชำนาญอย่าทำอย่างผมโดยเด็ดขาด เนี่ยเราก็หยิบไอ้นี่มา เราจะถ่ายออกซิเจนเนี่ยออกมาใส่นี่นะเนี่ย ใส่กระติกพวกนี้ใส่กระติกพวกนี้แล้วก็ จับนี่แล้วก็ปิดเอาไว้นะแล้วก็ค่อยๆหย่อนนี่ไปแล้วก็สวมนี่ไว้ระวังนะมันจะกระเด็นใส่นะ ค่อยๆนะค่อยๆใส่ลงไป ออกซิเจนเหลวไปถูกพ่นออกมา อืมนะ ของเหลวมันจะออกมาเป็นของเหลวเป็นแก๊สออกซิเจนบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เป็นในรูปของเหลว เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะเข้าเข้ามาถ่ายใกล้ๆเข้ามาถ่ายใกล้ๆเนี่ย เนี่ยจะเป็นจะเป็นออกซิเจนเหลว นะ นี่ผมจะเทออกให้ดู นะจะเทให้ดูเนี่ยเนี่ยเป็นของเหลวนะเทออกมาให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ยมันโดนขาเจ็บนะ เนี่ยมันจะพอตกไปที่พื้นมันก็จะระเหยกลายเป็นแก๊สออกซิเจนหมดมันจะไม่มีอะไรเปียก พอเราได้ออกซิเจนเหลวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในอยู่ในกระติกเนี่ย ปกติอันเนี้ยประมาณสามร้อยซีซี นะถ้าตั้งทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้นะ ตั้งทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆระเหยนะเนี่ยถ้าเราเอามือปิดไว้เนี่ยมันจะมีแรงดันออกมา เพราะมันค่อยๆระเหย เนี่ยเราจะปิดสนิทไม่ได้ปิดสนิทมันก็ดันดันไปเรื่อยๆจนระเบิดได้อันนี้ก็เหมือนกันปิดสนิทไม่ได้ เพราะแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการที่เราออกซิเจนเหลวมาใส่กระติกอย่างนี้ เราใช้สำหรับหายใจก็ได้เนี่ยใช้สูดดมเงี้ยแต่ระวังนะข้างในนี่เป็นออกซิเจนเหลวนะถ้ากระชอกใส่หน้านี่ โดนหน้านี่ไหม้เลยนะ ก็ค่อยๆหายใจ หายใจเหมือนทั้งปากอะดูด แต่ไม่ใช่ดูดออกซิเจนเหลวเข้าไปนะแค่ดูดลมที่ไอ้แก๊สที่เป็นออกซิเจนเหลว เวลาเราวิ่ง เราไปวิ่งเหนื่อย เราออกซิเจนเนี่ยวางไว้ตรงนี้ เราไปวิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ปกติเหนื่อยจะหายใจไม่ทันแล้วก็ออกซิเจนมา หายใจแบบนี้ก็ได้นะ หรือ เราใช้สายสายที่ก็เป็นสายสำหรับสายหายใจด้วยออกซิเจนแบบที่ใช้ในโรงพยาบาลทั่วไป อันนี้ก็เป็นฝาที่เราทำดัดแปลงขึ้นมานะ เราก็จะปิด ปิดปิดลงไปแบบนี้ เนี่ย ปิดลงไป นะ ปิดให้แน่นนะ แล้วเราก็ จะมีความรู้สึกว่ามันมีลมออกซิเจนออกมาทางนี้แล้วเราก็หายใจ ถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้ ลมออกซิเจนเนี่ยจะออกมาที่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรต่อนาที แต่ถ้าเราเราใส่สายหายใจอย่างนี้เข้าไปนะ สมมติเราเอาอันนี้ไปด้วย แล้วก็ใส่อย่างนี้เดินไปด้วย เดินไปด้วยกระชอกไปด้วยเนี่ยมันจะกระชอกเนี่ย มันจะกระชอก ออกซิเจนที่มันกระชอกในเนี่ย มันจะมีอัตราระเหยเยอะกว่าหนึ่งส่วนเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรต่อนาทีอาจจะถึงหนึ่งลิตรต่อนาทีขึ้นอยู่ว่ากระชอกมากหรือน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ออกซิเจนมากเราก็ กระชอกมากหน่อยมันก็จะออกเยอะหน่อยนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ว่ามันออกเยอะออกน้อยยังไง อ่าสีฟ้าดับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่